ใส่ผักอีตูใส่ชะอมลงไปแล้วเนาะจ้ะ โอ้หอม สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะ น่าจะกินข้าวเที่ยงตอนนี้4:30พอดีเลยพี่น้อง ลืมมาเขา <laughs> เรื่องปกติของยายโดนัทเด้อลืมมาเขานี่ประจำพี่น้อง อันนี้ป่นกุ้งเมื่อวานจ้ะพี่น้อง ป่นกุ้งเมื่อวานเหลือเนาะจ้ะก็เลยอุ่นกินอีกพี่น้อง แต่ว่านี่ ที่เด็ดมือนี่เฮา แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ใส่บักอื้อใส่เห็ด เห็ดมันปูจ้ะ ชะอม ผักอีตูโอ้ยหอมห่วยห่วย แกงพ่ออ่อนน้ำอุจุจ้ะพี่น้องใส่น้ำบ่หลาย แซ่บ ใส่ข้าวเบียร์พร้อมค่ะ กะสิอวดตัวจังหน่อยข้าวเหนียวห่อนๆจ้ะพี่น้อง มาหอดกลับมาหอดบ้านเฝ้าอัน เฝ้าไอ้อันมาเขาเนาะจ้ะ เอาอันน้ำอุ่นน้ำห่อนมาพี่น้อง2 ชั่วโมงกันหนึ่งได้ เพิ่งหนึ่งแล้วใหม่ๆ ทวนทวนทวน น่าจะมาแซ่บน้ำกัน อดไว้สะก่อนกล่องเอ้ยอย่าเฝ้าเป็นแนวอื่น ขนาดเปิดไฟบักหลายเด้เนี่ย กล่องสิพังพี่น้องเอ้ย ว่าเดือนหน้าจังสิซื้อใหม่ ทนไปก่อน <coughs> ถั่วผู้คือบ่แม่นถั่วผู้อีหยังก็ ก็ถั่วผู้แหละโอ้ยข่อยก็ได้เนาะ มาละจ้ะ เบิ่ง น้ำข้นๆจ้ะพี่น้อง น้ำเหนียวๆ ถ้าเพิ่นฮ้อนอยู่มันแกงแล้วใหม่ๆเนาะจ้ะ น้ำมันก็สิเข้มข้นแห้ง เดี๋ยวถ้าเพิ่นเย็นแล้วเพิ่นก็สิ ใส่ถึงก็นี่ยังไง ครับ เฮ็ดหลายๆ เมื่อวานกินบ่หมดพี่น้อง เหลือ ก็เลยมาอุ่นกิน เพราะว่าใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ หน้านี่อัน เขาเป็นหยังคือติดมือดีแท้ คือจั่งเขาฮ้อนๆอยู่ บ่มีข้าวเย็นพร้อมนะ ฟักทองจ้ะ ต้องเป่าก่อนพี่น้อง ฮ้อนแฮง ชะอม แกงหน่อไม้ใส่ชะอมต้องฟ้าวแกงพี่น้อง เวลาฝรั่งบ่อยู่ เพราะว่าถ้าเพิ่นสุกแล้วเพิ่นสิบ่เหม็นเนาะ กลิ่นเพิ่นก็สิลดลงเนี่ย ตอนนี้ฝรั่งบ่อยู่เฮือน ฝรั่งไปทำงาน <laughs> ได้โอกาส ได้โอกาสต้องฟ้าวแกงเลยล่ะ แกงหน่อไม้แบบยิบได้พี่น้องน้ำหน่อยๆ ครับ เอาป่นกุ้งเห็ดเป็นแก้ว เพราะว่าเผ็ด มะละขมนิดๆ ปกติเพิ่นกรอบๆเด้อเที่ยวนี้เป็นหยังคือบ่กรอบบ่ อยากออกไปทางเหนียวมากกว่า มันบ่เข้าใจ แล้วเนี่ยกรอบดี อ่อนๆเล่นในเพิ่นยัง อ่อนๆอยู่ สงสัยสิเป็นน้ำพันธุ์ ตั้งบ่ใส่น้ำหลายเด้อพี่น้อง ซุเที่ยแกงใส่น้ำหลายเที่ยวนี่แบบอยากกินเพราะน้ำเพราะเอาเจาะนี่ ฮ้อน เห็ดมันปูจ้ะ ดอกบ่ใหญ่ปานใด ดอกตูมเพิ่น ว่าแม่นนั่นเห็ดเผิ้งหวานยังอยู่ไปรื้อตู้เย็นหาไสก็บ่มี ตั้งแต่กินหมดแล้ว เหลือแต่เห็ดมันปู แซ่บ ขอบคุณ FC หลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามยายโดนัท ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์เนาะจ้ะ ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดช่องใหม่ๆพี่น้อง ลงคลิปมื้อหนึ่งหลายหลายคลิป FC ใหม่สามารถย้อนเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้เด้อจ้ะ ทุกมื้อนี้ลงมื้อละคลิป เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีเวลาเนาะจ้ะ เฮ็ดงานหลายขึ้น เฮ็ดงานตั้งแต่ อุ้ย ตั้ง6 โมงเช้า จนบ่ายโมง เวลาก็สิบ่หลายปานใด สิบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็สิลง ถ้ามี <coughs> เวลามีโอกาสก็สิลงเพิ่มอยู่จ้ะ จั่งใดก็เข้ามาติดตามกันได้เด้อจ้ะพี่น้อง หน่อไม้สังไพรจ้ะหรือว่าหน่อไม้ไผ่น้อยเนาะ จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามยายโดนัทขอบคุณหลายๆจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ใกล้มื้อเฮงแล้วพี่น้องใกล้มื้อเฮง